อืมนัดมาปัดมือกันเดี๋ยวไปสุสุโขตแคนดิ
กินอะไรก็บ่เลิกเนาะนายมะขาม
ผมเขาปากบ่ว่าง
อืม
เออ เดี๋ยวจะได้มียังไงใส่
ใช่กว่าเนี่ยเก็บในหมูโม่อยู่
จากโมงเลย
หมดไว
แม่โง่ขี้ข้านเก็บไอ้อย่างนี้ ไอ้เขาแกะ
จะคนไปหลายคนบอก
เขา ในแล้วก็อมไว้ หยั่งนะคะ
ยามมันนี่อย่าเมื่อย
บอก
ไปไม่ลง
อืม เดือนสามเดือนสี่
สอง
เจ้าเดือนนี้รถใหญ่เอามือสวรรค์บ่นี่นะ
เพราะว่าแม่มาว่าอีเพิ่งหันโบโบฮักป้าให้มันโป่งใบให้มันได้ห่ม
บ่ หักบ่โลด
บ่บ่ฮัก
อืม
คอยให้มันเป็นใบคอยอยากได้ห่มเจ้าหน่อยเดือนหามันห่อน
เออบ่ให้เว้าแล้ว
อืมบ่
เรื่องฮ้อน รออยู่แล้ว
กลัวมันไปฮักนะ
เอามือ
เออให้ตูนมันแอบเข้ามา
เอออีกตามกันว่านะก็ท่าน
เดี๋ยวมันห้อง
ทางเบิ่งกันว่าไปห่วมน้ำอยู่แล้วครับแต่ว่าไปสี่โมง
เออ
กบมันจะมียัง
เจ้าเจ้าเจ้า
ก็เดี๋ยวมันกินไม้ไผ่บ่แม่นบ่ตูนนะ
กิน
กินละไม้เอง
อุ่นบ่เออ
น้อง
ไม่ไม่อันนี้กิน
เออไม่อันนี้ค่ะ
ไปสิเอาลูกเขาเคนตา น้องเมียมาสอนเพชรเอาลูกเขาเคนตาขาดองหกสิบบาทคำสองบาทงัวตัวหนึ่งกับหมูตัวหนึ่ง
เออ
เออเป็น
ลูกอ่อนจันทร์ เหล่าแซ่บ
ก็เอาก็ดีขนาดเขาก็ดีนะ
อ่อนจันทร์ไทย
อ่อนจันทร์นี่บอลช่างชื่อเหล่าเลย
อืม
ส่วนเขาไปนะเพื่อนทั้งหมดเบิกกับบริไป
น้องน้องคนเพชรบ่
น้องเมีย
น้องเมีย เอากับลูกตะเคน
อืม
ทหารบ่บ่แม่นทหาร
อ่าอะไรโท นิสัยมันดีมั้ง
หรือว่าเขาเอากันแล้วหรือบ่คือเห็นเขาไปนำกัน
เขาไปเอากันแล้วเขาไปเหตุกัน
อืมเขาเชิงกัน
อันนั้นกันมันไปเฮ็ดที่ท้องมันให้เท่าแก่กูรักมันไง
แต่เคนตากับลูกสาวสาม
ลองมือสิ
เขาพี่เบิร์ดไหน
รีเบิดบ่
เขาซีน
ลูกหลาบ่เอา
พี่แม่นติ สอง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 เถื่อเด้แต่งดอกลูก เดี๋ยวนี้เป็นเถื่อที่สาม
ใส่จานหนึ่งก็ได้ที่เฮ้ย ใส่จานหนึ่งบนใส่จานเขาสิกินบ่อยู่เท่านี้เขา มันก็ขัวเอาขนาดเขาจะกินกัน
บ่กินโลดเจ้า
พอแล้วพอแล้วที่มันบ่ดอกนะเขาสิกินบ่ได้เด้อ ยังอิ่มอยู่แล้วก็ได้
มันได้เขา
โอ้อึ่งเนี่ยบ่ทันได้อิ่ม
บ่บ่บ่
เออ
เออเขาอยาก
ว่า
เทพกินบ่ก่อน
เจ้ากินแม่จ้ะ เจ้าให้เช้าแต่เธอกินไหม
บรรยากาศท้องทงไฮ่ทงนาพี่น้องเอ้ย ยามแล้ง ออกมาทงไฮ่ทงนาพี่ ของเฟืองให้นี่ ยามมังงิ้วพี่น้องเอ้ยมังงิ้วป๊าดโต
แนวมันแหละตาย
<coughs> บรรยากาศคักอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ กองเฟืองนี่ มักงิ้วมักงิ้วมักงิ้วบ้านผมเอิ้นว่ามักงิ้ว เห็นบ่
ไปบอกคนตายบอกคิวบอกเองบอก
โอ้
เราก็ได้ ตายหา
น้ำไม้กิมซุง ไม้กิมซุง ตัดแล้วมันป่งออกพี่น้องเอ้ยตามตามัน
ไอ้บอกเขาเห็นมือถือเรื่องไผ่เผาผู้ใหม่ คือนั่นเมื่อกี้เมื่อวานจะตั้นเมื่อวานมาซื้อนี่ เผาใหม่เขาเอารถพื้นทำคาทำคาอย่างใส่โยนใส่โยนใส่บริเวณว่าจะเรือ อันพื้นมันจะเบิดยังบ่ใหม่ บ่ใหม่คือบ่มีพื้นเป็นยับ เอาเอาพื้นเอาโดดพื้นใหม่อยู่แล้วเป็นเป็นลำเป็นลำ
คั่วปลาพี่น้อง
วีเขาวีเขาเต้นคนเดียวเว้ยเหลือ
ไงฮอนเราคั่วปลา
นะไปนับไปคุณดิเฮ้ย นับไปคุณ
เฮ็ดเฮ็ดแจวขี่บ่น่ะ
ดับ
เอาแล้วนะ
เออมันก็แย่เนาะ
เอาตองเอาหั่นแหละบ่
บ่รู้มือดอกเจ้เอ้ย ไปนะจะได้ลุงรู้มือเขาก็ลุกมาย่างเลย
ลุกบ่ได้เขามัดมือมัดตีนไว้อยู่
โอ้ยมันหักขา ไปใหม่
ขาดใจเขามัด ใจฉี
ตายไปอยากจะวันจูด จะเจ็บ
เดี๋ยวไปละมือนะจะเพื่อนไปละว่าว่า อันนั้น ตายยันวันนั้นเขาไปคนคนอื่นดี เออบอกกันนั่นบอกเกิน
เดี๋ยวละมาไล่
มันเกินมันโบแล้วเนาะแล้วมันก็อยู่เทิงแบบนี้แหละเอาเขาเอาเอามางานอยู่รุม เอาเมียไปไปไปอย่ามันขวมว่ะอย่ามันขวมแล้วมันจะเป็นเหตุว่ะตัวเองว่าให้มันขวมแล้วมันขวมแล้วมันลุกขึ้นมาแล้วก็มันก็บ่ตายเลยเมียบอกเกินเนี่ยตัวเองว่ะ นั่นนี่นายเนี่ยเอื้อเกิน
จมมา มาแล้ว
เอาบอกเกินทำ บอกพี่ว่า ยกเป็นเดือนละบอลล่มยังมุนมันก็ตโตมัน ใครเนี่ยนิดหนึ่งมาทีนี้ เป็นขาหน้าตาเนาะเมาเหล่าเนาะ
กินนิ่มแล้วบ่เกินกินเหล้า
เออนิ่มแล้วนิ่มจนสิตายมันก็เบิ่งดีกว่าเดี๋ยวนี้ฮะ
ไหน
เอาบอกเกิน
แต่ไม่ตาย
ฆ่าเมียตาย
อืม
ขาเมียตาย ขา เดินได้
เมียตาย
ฆ่าเมียตายนี่ฆ่าเมียตาย
เออฆ่าเมียตาย
ตายบ่แม่นขา
จักมันเว้าแนวใด
ฆ่าเมียตายนี่กินเหล้านักขึ้นนักขึ้น
ตั้งแต่ฆ่า
ฆ่าเมียตาย
อืม
พังพังบัวขักเขาว่าขาเมียตาย
ตั้งแต่เมียตายไป หรือว่าเริ่มกินเหล้าหลาย
อ้าว
ลาวเขาบอกฆ่าเมียตาย
แต่หักเอาเข่าอยู่นี่
อย่าให้นะเมื่อป้านะ
ติดตามเทิงคุณนะ ยกวางกินอยู่เทิงของเราพูดกันลงมา
ปวดฉี่มันอดเอาอยู่ เอาหลังไปกินเอาดาวหัว
คือมือนี่ถ้าข้าผู้ แบบอันนั้นแนวกินเนี่ยขี่ง่ายครับนั่นเอง
โอ้ยเนาะ
บ่สมมติ สมมติ เป็นยังไงเฮ้ยว่ะ อันนั้นอันโมเสสเฮ็ดคือมันปาดทันตีมันเป็นหยังวะ โอ้ยเพิ่นกำลังกินข้าวเด้ บ่ได้เว้าไปในป่ามันน้ำร้องอะไรลุง ปิดเครื่องกินข้าวพุ่นว่ะฮอดตุกไปมื้อหน้ามาได้มาได้โทรใหม่ โอ้ว่าบ่เว้าตอนกินข้าวมันต้องโทรมาเนาะ อายุจักบ่โทรกินข้าว
ง่ายง่ายกูมือเลยโอ้
ไปได้เลยละ
เออสั่งมากินอยู่เขาให้คอยกินว่า
โทรโทรมาโทรมาแล้วเอาไฟมาในเด้อพี่ ไปไว้พี่
กินเดี๋ยวเพลง
เดี๋ยวบ่รถ
รถหวานมาที่ให้กินหวานแล้วมันรุดเลยแล้วว่า
อยากเองเพิ่น อยากเองเพิ่นเพิ่นจมแล้วเบาผู้เดียวเพิ่นบัดจะคนจะเมื่อยแน่นี่
เอ้า ที่นะครับ ที่หนัง
เอาปลาอยู่คนปี
ที่นั่ง อ้อมเล็กแรง
นี่เด้พักกันแย่งไปใส่โอเค
โล อ้ามันยังเล่นไพ่อยู่พอแล้วไปยังบ่เห็นมันมาอยู่ มันเป็นยังเกาะค่ะวะ
มีจากซุ่มไผ่ยังยังอยู่บ่พี่
ไข่เก่ามาแน่
ถามมึงด้วยฮะถามแล้วขี่รถไปเอารถฮะ บ่ ไปฮะ ถามดูมีมีจากซุ่มไผ่อยู่ครับเนี่ย ที่ไปเอาเนี่ย
อ้ามันเล่นไพ่
ที่ถามเขาบ่ถาม
ทหารมันได้เงินเดือนหลาย ยกมันลิ้น
มีจากซุ่มไผ่ไปเอานำหนึ่งสิ
ไปเพื่อนได้ลูกครับ
เงินกรรมวะ
เออ เดี๋ยวไม่ต้องรบกวนครับ
เรื่อง
หาเงินจะก็ได้หัวเงินกูเนี่ย
เออโอเคโอเคค่ะ
เพื่อเขาส่งแข่งเลยนะ
มันเป็นทางมดแดงมาข่าวของน้ำบ่เนี่ย
นั่งอยู่กับมันนะไม่นั่ง
ฟังกับนัว
ว่าที่เราทุ่มน้ำมาแต่ไหน ดีแล้วเขาตู้ส่งแข่งปิดอยู่
ว้าวเด้ออูดนี่ก็ได้หนึ่ง
แน่บ่มีเพลงเนาะแน่บ่เอามาเอาเพลง
บ่ได้
แม่ก็บ่ได้แม่ก็บ่ได้กูบ่ได้กูจะเอาตู้ตรงนั้นเปิดนะ ตู้เข้า
โลสอง โลสอง เทสเทส
อีกเนาะ
หาย
อย่างเมื่อไหร่กูจะร้องเพลงอยู่เรื่องกูแหละเอาเข้าไปห้องกูอัด มึงก็ถ่ายเอาเลยเด้อ
เออมึงเอาเข้าห้องมึงแล้วอัพเสียงเสียง
อัดไปเก่ากับเก่า อัดไปเก่า
บ่แม่นาง
ไปดิเห็นบอกว่าเรื่องไฟเอาดิ
มันกระแทงได้อยู่บ่
แต่ก็ถูกพ่อ
มันไปแทงมาแล้ว ไปแทงมาอื่นนะ
ยามจะบ่เปลืองอะไรเจ้าซอจะไปนั่งเลย ล้างอะไรมา มันอะไรแต่ก็ยาเออ
น้ำเลยค่ะบ้าน
ไปไผ่ เอามันไม่เกี่ยวหยังไผ่ คันโชก็สิตายกูคือว่าอยู่นี่กะ เออ
ขาวให้
ไปไปเปิดอยู่เฮือนละบาทอีก มันมีนะว่าหัวอึ่งบ่
ไปคั่ว
เอาละบักอันนี้
มันจะมันแบบ
เออจะไปขัวมันแข็งเศร้าๆแขวแตกก็จะมันแข็งแข็งอ่ะ
อันนี้คนที่อยู่เอาอมแบบอมไปอมมามันอ่อน
อืม
เฮ้ยติ
มันอมนั่นอมไปอมมามันแข็งเนาะ
อมอมไปอมมาน่ะ
อมไปอมมามันอ่อน นี่เลยจะมาอยากเล่าค่ะ
มันอมมันนั่นอมไปอมมามันแข็งสิ
น่ามาอ่อนเฮ้ย
โอ้ยแม่
จักโมงเมื่อตอนแรกขึ้นรถตอนแรกบ่ไปนาง แม่นแล้วเนาะแจ้งมึงสิพุ่นเนาะ
แบบนี้ที่ไป
เออทำนี่แหละ
เจ้าเจ้าไปเห็นเวียกนำเขาบ่
ไปเบิ่งเขาเจ้าเบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดเอาเงินของเขามา
ตั้งบ่อายเนาะ
เป็นกำลังใจ
หาเส้นไปจ่อยจะไหน
ธรรมดากับเผา ธรรมดากับเผาเพื่อนเผาซานกับหมาใครแน่
โอ้ยบ่ไปเขาจะเห็นเขาไปที่ตายแล้ว
เอาเลย ไปบ่อายเขาเนาะ
ไปก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
กูอยากให้ไปก่อนกูอยากไป คือเป็นไงไปอยู่น้ำลานน้ำดินยังยังมา สบาย
โอ้ย มึงบ่เห็นว่าก็วงจรปิดทางบอกจอยยื่นข้ามแอลแต่นี่ต่อไปห้ามไปว่ะ ถึงเขาสิโทรมาก็จะห้ามไป ไปขาดเจ้าบ่ได้
บงขาบคือมันกินมามามาขามาพี่ ว่าลายหามัน
น้ำท่านนั่น
เอาพี่มันมันมันคนคนคน
แต่คนหึงเมีย
อายุสามสิบสอง
อยากเจอเต่าเลย
อยากเต่าไป มาแล้วนะ
กินหลายมันยาก มาแล้วก็ผัวให้ โอ้บ่หับกันให้เอาเอาลูกเอาหลานกัน
แล้วไง
มาพี่ที่ว่าคือเนาะ
คือ
คือมัน
จ่อย ต่อมานี่บักนอนในอู่
ถ้าเรา
ตา
นั่นชื่อคือกินทาง
อันนั้นแหละมันผิด ค่ารถต้องจอยจ้าง ขากลับก็จอยจ้าง จอยโทรยามใดต้องบ่ให้เกินสองวิ
ต้องหักไปนี่นะ
นะ
ค่ารถเขาก็จ้างให้เงินใครอยู่ใครกินน้ำทางอยากกินน้ำเขาก็ใส่กิน
อืม
มันยังว่าจะบ่อยากไปไปแต่ว่า
ไปเลยอยู่พุ่นเด้อฟ้าทายอยู่แล้วนั่นนี่จ้ะซุมเฮานี่ทำจะได้เข้ากล้องน้ำมันเนี่ย
บ่ได้เป็นต่างหากไม่ให้เขาบ่ได้นี่เลย เราบ่อยากให้คนผ่านหลังกันได้
ไปแล้วเขาอยู่ผ่านหลังแล้วก็เงินอยู่ว่าพอเด้
ได้ก็ได้แต่ว่าจะปิดเสียงไหนไหล
แล้ว จะมาส่องนะ
อืม
เข้าใจแล้ว
เบียร์นั่น
ชั่วโมงหนึงแล้วว่ะ เฮ็ดยิงแก้วด้วยครับ
บ่ให้ยิ้มอีกแล้ว
แก้ว
เดือนคือเมียพอก็จอยนี่คือกันได้ตั้งชื่อกะยามันยังเปิดไว้ ได้เงิน
โอ้ยนอนเลยครับ
เอาตู้มาขวด
รู้ว่าสินอน อันนั้นเสร็จเมื่อไปคนนี้เอาเนี้ยเขาเปิดตู้
ให้ให้
นอนในประเทศเบิ่งหน้ามันสิ
ถ้าน้ำตาลตก ขึ้นไปฮอดสามร้อยว่ะ
เจ้ากินยา เจ้ากินยาหรือได้ยา
เยี่ยม
ยาที่เบาหวาน
ที่จริงบ่ได้มีเบาหวานน่ะ
เจ้ากินหลายมันก็ลง
ใกล้ผมนะ รัด
มัน
ไปอยู่แก๊สโกม
มันอันธาตุว่า เชื่อเชื่อเบาหวานบ่มีมันว่า อันมีธาตุน้ำตาลขึ้น
เว้าความผัวเก่าเฮาผู้ตายแล้วเนาะ
ว้าว
เป็นเบาหวานค่ะ
หาเรื่อง
เลือดขึ้นชื่อ
หาเรื่องแล้วไอ้หอมบีบหัวปลาจนบวบเบิดนี่ หาเรื่องแล้วเนี่ย
เฮาอันเดียวกันแล้วเฮาอ่ะ
ด้านคนมีบุญนะ
เอออันเว้าคนมีบุญอะไรถูกปันตายอยู่
มันได้เห็ดของดาวเทิงอีก
อ้าวกูหลดบ่ทันได้ปิดกล้องปิดหยังปิดเสียง
อันมีบุญมาพอหลายคนค่ะ
เออ
ปลาอีน่ะแฮงเว้าเพจ
วัดไทยก็ได้เห็ดดาวเทิงก็ได้
กูบ่ทันได้ปิดอันไมค์ซ้
ให้บอกให้ป้าเว้า ว่ามันมีบุญว่ะ
ำบ่แม่นมันทันได้เบิดมันก็
เราเทิงก็ได้แล้วลุง
ลาเทิงก็ได้ละลุมก็ได้ผู้ไทยมันก็ยอง
แล้วเทิงเนี่ยมันเป็นสามงามบ่ไทยหรืองามเดียว
โอ้ยงามเดียวนะกันเลย ลื่นกันเนาะ
เดี๋ยวเสนอใหม่
ให้มันมีลีนนะ
จักแล้วเฮาผู้พ่อทางผู้ไทยเราเทิงอันเดียวกันหมด
ก็ก็อันยังก็เออนะพอกระโดดสามหามก็ว่าที่
มีอะไรบ่คะ
เอาคือเขาว่าเนี่ย
มีไหน
มีตาย
ขายังขา
บ่เฮ็ดประวัติไว้ว่ามีหอมมีหำตะกี้เนาะ
อืมเนาะ
คือแต่ว่าซื่อๆเนาะ
ขายัง
มันก็บ่ทันได้เฮ็ดนี่แล้ว
ไอ้บอก
เคยสามงามบ่ขาเขาว่า
หลักฐานนั้นไปก่อน หลักฐานผู้เฮ็ดลาวว่าเห็นสามหำ
คือมรดกเมียมรดเว้าแม่แม่ไอ้ว่าโอ้ยขาแจนหำว่ะอันนั้นหกสิบสองล้าน
แล้วคน
หมดอันครอบครัวก็จะพอสิบสองล้านอันอัน
เอาพอกระโดดผู้อาหารกระโดดพอกระโดดข้ามหา
น้ำเจ้าเองเนี่ย
กินได้ไหมเสียเนาะ
น้ำเจ้าเราเย็นให้เจ้าปะเจ้าน้ำไผ่
แผนการมันมันเศร้าเย็นน่ะมันบ่อยากขนาดนั้นแหละ
บ่อยากกินบ่ แล้วอันคนเก้าศอกน่ะอีแม่สิเห็นแท้ได้คนเก้าศอกนะ
บ่มีดอกรุ่นแม่จังบ่มี
เฮาเห็น
บ่มีบ่มี
แม่เฮาได้แล้วว่าเห็น
อันน่ะหมดแดง
บ่มีรุ่นแม่จะจักปีฮอดบ่ร้อยปีแม่เจ้าแม่คอยก็คือกัน
ก็ฮอดแล้วแม่เฮาค่ะ
โอ้ยมันครบ
เอาวันอันแม่เจ้านี่ฮอดร้อยปีผู้กกคนผู้กกเจ้าแม่นไผสำหรับผู้กกเจ้าเอาผู้กกของของของเจ้าหั่นอ้ายเอื้อยเจ้าจะ
ของแม่ฮะ
ผู้ใด ผู้ใด
ว่าเราเฒ่าแห้งเราอยู่หน้าว่างเฒ่าเติบก็ได้
ร้อยปลายบ่
อ๋อ
ป้าเจ็ด
คันคันว่าคันว่าเขาจะถามว่าเอื้อยเจ้านี่จักปีเอื้อยเจ้านี่ไปแอร์นี่
เจ็ดสิบแล้วโตพุ่นน่ะ
บ่ได้พ่อได้บางคนไหน
กเจ็ดสิบแม่เก้าสิบปลายเออ
อันคนแรกเก้าสอง
ในรูปว่าเขาถ่ายลงมา
เออแม่นแล้วเว้า
ก็แม่นแล้วกระดูกเขาคุดค้นกันนะฮะเนี่ย
คนเจ็ดศอกบ่
บึงวะบึงเว
เออคันว่าผ้าเจ็ดศอกแปดศอกสิบศอกเชื่ออยู่พระนอนขัดลาดอยู่สวรรค์นั่นคือพระใหญ่อยู่บรรทัดที่ห้างน่ะเนาะก็โตคนเนี่ยบ่มีเจ็ดแปดศอกยังบ่มีคนรุ่นจำได้จำหนึ่งนี่
มีอะไรรุ่นตะกี้
แต่กี้กับบัดนี้รุ่นแม่เฮานี่ขนาดพ่อเฮานี่ก็
คนคนเจ็ดศอก
เมื่อไหร่ได้ทุกมันก็ร้อยปีแล้วก็ทำได้ยังบ่รู้เออ
แล้วว่าเห็นในละว่า
เจ็ดศอกอันบักหูเติงอันนี้อันตลกกันเด้อ
แล้วพูดจ้ะ
สองเมตรสิบปลายบักใหญ่
ตัวเขาก็แล้วก็กำแพงโตนั่นกูเห็นก้อนหินใหญ่ๆฮะ
ๆเออแม่น
เห็นน่ะเห็นแท้น่ะคันว่าแบบคนแท้ย่างก็โยโย่นี่บ่มี
กูเห็นกูเห็นอยู่วัดผู้
แต่แต่เครื่องมือเขาจะเห็นไทยใหญ่ๆมาไทยคนเจ็ด
เออคนตะกี้เห็นคน
เจ้าเห็นบ่ไหอยู่เสียง
อยู่คันว่าแบบ
เออ
ไหใหญ่สำนั่นเพิ่นก็เลยสมเทียบว่าคนเข้าศอกได้เฮ็ดเพิ่นว่าได้
ก็สมเทียบไปซื้อแต่ว่าเจ้าบ่ได้เห็นตัวจริงว่าย่างเขาย่อยเขาย่อยมานี่เอา
โอ้ยมันก็บ่เห็นแล้วจ่อยระดับร้อยสองร้อยปีพุ่นน่ะนะฮะ
แน่บ้านนี้คือเมื่อไหร่คือพ่อเฮาเนี่ยคันว่าอยู่ก็
ห้าร้อยปี
ได้ร้อยปี
หลังแล้วจังเห็น
มันบ่มีนะรุ่นสอง
เจ้าขาร้อยปีมาแต่บ่เห็นดอก
ร้อยสามร้อย
บ่มีรุ่นตะกี้เลยแต่รุ่นบ่แม่นรุ่นปู่ปู่นี่ก็จะคืออยู่
ปูตยาผมได้
กระโดดสามหำนี่จ้ะ
เอาปฏิวัติ
บ่มีดอกกระโดดบ้านในตามห
พอกระโดดสามหำ
เขาเขาบอก
ำเขาบอกไปซื้อ
ปิดไมค์ก่อน
เห็นบอกเขาว่าแก้วชามแงมมาดิ
แต่สงครามโลกครั้งที่สองมาสิมีคนเจ็ดสอง
มีอยู่แต่เดียว
จะไปทิ่มระเบิดกันเลย
นี่เจ็ดจอกเล็กน้อยฮะเขาก็ยังได้เล็กน้อยออกมาเขาก็
เกือบกระดาษน้ำแก้ว
แต่ ห้อยตีนใหญ่อย่างนั้นแหละ
เออ
โอ้ยใหญ่เพียงคืบไป
ห้อยตีนนี่นะนี่
ดูบ่ทันได้เห็นแน่ดันดันมนต์ฮะ
เออ
ดันมนต์จะไปนอนก็ยังวิดตีนั่นห้อยพระบาทนะ
พระบาทเนาะ
อืมซ้ำก็มันเว้าเรื่องกระปุ้นอีกแล้วนี่ก็
ห้อยอันพระประบาทนะภาคบ่รู้ว่าคน
ห้อยห้อยที่ดิน
ห้อยคนเฮ็ดเอา
นั่นแหละอย่างว่าบ่แม่นห้อยเหยียบเอา
บ่ตะกี้จังว่าแม่นอะไรค่ะเหยียบไปเนาะ
มันบ่มีดอกแต่คือความหมายมันว่า
พระเจ้า
ห้อยพระบาทพระพุทธเจ้านั่นคนเป็นผู้เฮ็ดเออแต่สมัยหินอ่อน
จังแหละคนจะเฮาเจ้าข่อยได้สนทนา
อันนั้นไม่ใช่อึ่งอันยังพระแก้วมรกตด้วยซะ
โอ้ร้อยแล้ว
คือเก่าถ้าแกเราก็เขาเกิดมาเขายังบ่ได้เห็นตัวจริง
เออนะ
คันว่าสุเชียงเมียงก็ใช่หัวเชียงเมียงแล้วมึงไทยบ่เห็นหัวเชียงเมียงหัวเชียงเมียงบ่จักจะมามนุษย์คนคือกันเนี่ย
อยู่ไทยอยู่เด้
เออมาอยู่ไทยมาอยู่ลาวอยู่เหาะไปเหาะมาว่าเขาบ่ได้จักเทื่อ
โอ้ฮะนี่แหละเนาะเพิ่นปลูกไว้อยู่
อ๋อบ่ได้แล้วเด่น
ผูกผูกได้ก็เหาะได้คันว่าคิ้วหรือเกตอะไร
เนาะ
อยู่หาจะแตกจังอีกหน่อย
สิปลูกซำได้กันนั่น
เสื้อผัดปลูก
มันยังบ่ทันวิดวิดวิดจากคำสาปแช่งเด้
แต่มันเว้าอีกคนคือเนี่ยอุสออนคนเก่าเด้
เดือนสามมันก็เดือนสิบสองแต่เก่าเขาอ่ะ
มา
พาก็มาเบิ่งผักแก้วว่าเป็นแสง
เป็นแสงแต่พ่อแต่แม่เฮาเว้า
แล้วเขาซื้อว่าผักแก้วแซงผมจักแซงผีปอบอีกจ้ะ
ก็มีพ่อแม่เฮาก็เห็น
สิบปลาย
ช่วงสงครามหาแม่เฮาก็เห็นพ่อเฮาก็เห็น
เอาไปว่าแค่
ว่ายาน
แก้ว
เออเพิ่นเหาะมา
บ้านนี้บ้านนี้เขาล่ามโซ่ล่ามโซ่
มาไทย
เห็นตั้งต่ำในหูดมาต่ำ
อันนั้นปอบปอบปอบ
คักแล้วนะ
แหวนพระแก้วติ
โอ่งเลยแหละมึงระวังนอน
เหรอ
เอาละ
ยาวไหน
เอาใจ
โค้งเหมือนแจ้งกำลังแจ้งตอนเช้านี่เห็นเมื่อทุกคน
เออ
เดี๋ยวเล่านะเว้ยคนทำเฮาเจ้าข่อยนี่จะไปขึ้นกระยาไปเสือกันเขาบอกกันเสือที่โก ขนาดผู้เฒ่ายังขี้โม้ยังเบิด
แดงมาเนี่ยพูดพูด
หมอกับพระแก้วมรกตนี่พ่อแม่ท่านเห็นอีหลี
เห็นผักแก้วมรกต
แต่แต่รุ่นเฮานี่บ่เห็น
ผู้เฒ่าคนเคยเห็น
พ่อแม่
อ๋อผู้เฒ่าเห็นเขาก็บ่เสืออีกว่ารุ่นพ่อรุ่นแม่ว่าเห็น
พ่อเฮาก็แปดเก้าสิบปีแหละ
แม่แม่เขาสิปีก็ว่าไปสื่อว่าเห็นก็เห็นเป็นยังก็บ่จับไปจะผูกไว้
จับไปหอยเสื้อผ้าพวกไม้มันอ้ายอันนี้เออ
เหาะ
ต้องเถิงติ
เหาะมาแล้วกดมาฮอดลาวมาอยู่ตรง
ผ่านโอ้ย
อ้าถ้าสำยนต์บินซื่อนี่ก็แต่ปู้
เหาะอันผ่านแซงจิ้วไป
มีบ่มีบ่มี
แสงสีสิวสีเหลืองเจ็ดเจ็ดเจ็ดสีมาเจ็ดจากเจ็ดสีมันนี่เจ็ดแสงเริ่มแล้วกูก็ได้
เห็นบ่อันนั้นเกิดมาก็เห็นรถคนเฮาแต่งเอาเองอันยังเอิ้นอยู่ในวัดต่างๆพญานาคพญานาคเนาะ
วรรณคดีทั้งนั้น
พระแก้วสุวรรณยันนี่เพชรมันคือเนาะ
มันเป็นวรรณคดี
อืม
แต่โบราณ
คนก็ไปนับไปไหว้เขาเขาก็มนบเขาไหว้ก็ปลูกพานกนบก็เตือนนั่นอะไร
ว่าเมื่อ หาพุทธหากอันนั้นมากินก่อน
เอียดอน
บ่
ตายไว้เลยมันผม
หากอันนั้นนะหากนอนนาย
ห้างนอนนาย มึงบ่ได้เป็นตับ
เอามันจับขึ้นเนี่ย
ตับเลยเดี๋ยวตับขึ้นเลย
ตับขึ้นมันสไลด์ขึ้นห้าร้อยบ่มึง
บ่มันขึ้นกับบ่หลายอย่างนี้มันว่ารุตะกี้ขึ้นฮอดสามร้อย
โอ้
ต้มไปเหรอ
เดี๋ยวมันเอามาเดี๋ยวเนี่ยมามามาเห็นบอก
หากนอนนายเป็นตะไคร้
อันนี้เขาบอกคนจะเห็นแท้มา ถามมาปู
มืดเด้อไข่เฮแต่ละคน เออเงินพออีนก
น่าเห็นบอก
เขาไปเหี่ยวกันเด้อ
อ้าว
ทอนอยู่หันแล้ว
เมียแตกเลย ฮะ
ทอน
นาปียา
เขาไปเหี่ยวกันเด้อ
เหี่ยวก็เรียกปืนก้นเลย
เปิดแจใด บ่ไปสิไปปิ้งสลิป ไอ้อื่นจะเฮ็ดหยัง
อ้าวเปิดเพลง
เอาอ้อยมันจะไปเหี่ยวได้
ไอ้ฮิปไปกูสิปิดกล้องนี่
เอาปิด
สด
โอ้ยปิดเลย
พูดพูดไปกกกันนั่นพูน
เขาบ่ได้จะเข้ากล้องได้
ถึง
ตายไปเห็นดากมันแพงเอาอยู่ลงนี่แหละลัด
ตา ล้างตา
โอ้ทำไม
แล้วอยู่นี่
ผ้ากอไผ่พุ่นนะ
นี่นะเอาตรงนี้แล้วเลย
เออนะ
โอ้ยพูน
นี่
อยู่
เขาเสียเอาอยู่นี่
สิ้นตัวเองก็มีเดียวคุณบรรมาสิ้นนั่นโอ้
อ่ามัน
กูเบิ่งพักไว้แต่ดินไผ่พุ่นบ่จักมันเดี๋ยวเพิ่งผักไว้คือเอา
ที่เป็น อืม
แม่น